สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลค่ะ ที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะ มาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลมาเร็วนิดนึงค่ะ ประมาณตีห้าห้าสิบนาทีนะคะ ก็มาปลุกนะคะ มาส่งต่อพลังงาน บางคนอาจจะแบบ เอ๊ะ ทำไมวันนี้มาเช้าจังเลยนะคะ เนื่องมาจากวันนี้เป็นวันพระนะคะ วันนี้วันพระธรรมะสวัสดี สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ นอกจากว่าวันนี้จะเป็นวันพระแล้วนะคะ ก็เป็นวันดีๆนะคะของโครงการของเราค่ะ คือบวชสามเณรฤดูร้อนสามวัดค่ะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็เลยจะมาทักทายสั้นๆประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อมาส่งต่อพลังค่ะ แล้วก็มามอบนะคะ ความสุขให้กับพวกเราทุกคนเนาะ โดยการที่เราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายในการไลฟ์นะคะ ไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องพลังจิตใต้สำนึก พูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรมนะคะ พูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ พูดถึงเรื่องจิตวิทยานะคะ ใครที่มาฟังตอนแรกๆก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ อาจารย์คนนี้มาพูดอะไรนะ ฟังไปฟังมาแล้วสบายใจ ฟังไปฟังมาแล้วรู้สึกดีค่ะ สาเหตุที่คุณสบายใจ สาเหตุที่คุณรู้สึกดีนะคะ เพราะนี่อาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นช่วงเวลาที่ใช่สำหรับเรานะคะ บางคนบอกว่าดีใจจังเลยที่แบบเจออาจารย์เปิ้ลช่วงนั้นช่วงนี้น่าจะเจอเร็วกว่านี้ อาจารย์เปิ้ลว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอช่วงไหนก็เป็นช่วงเวลาดีๆทั้งหมดนะคะ ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการแบ่งปันค่ะ ขอบคุณการส่งต่อเรื่องราวดีๆผ่านการแชร์นะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มีไลฟ์สนุกๆไลฟ์สั้นๆนะคะ ที่จะมาแบ่งปัน เนื่องจากว่าเดี๋ยวจบจากตรงนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลก็จะไปที่วัดหัวสะพานค่ะ ก็คือจะไปร่วมพิธีนะคะบรรพชานะคะสามเณรก้องนะคะ พรหมพิริยะวิเศษบุภากุลนะคะ เป็นการตัดริบบิ้นนะคะ บวชสามเณรร้อนนะคะ วัดแรกเนาะ แล้วก็มีวันที่สองนะคะ วันที่สองก็เป็นวัด สุทธาจินดานะคะ แล้วเห็นเห็น สายของอาจารย์เปิ้ลบอกมาว่ามีอีกวัดหนึ่งที่น่าไปเหมือนกันนะคะ บวชสามเณรฤดูร้อนนะคะ บางทีอาจจะเป็น สามสี่ วัดทีเดียวนะคะ ใครยังไม่ได้ลงขันทำบุญน่ะเชิญได้เลยนะคะ แปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ ปทิตตาวิเศษภากุลนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำบุญนะคะ วันนี้เนื่องจากว่าเป็นวันพระด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวันดีๆเนาะ เช่นเป็นวันที่เรานะคะจะได้ส่งนะคะ น้องเนี่ยเข้าสู่การเป็นสามเณรนะคะ ได้เขาเรียกว่าสืบสานนะคะ ในเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะ ฟื้นฟูพุทธศาสนานะคะ ให้สามารถอยู่กับเราได้นานที่สุดเนาะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ เวลาที่เราพร่ำบ่นถึงคนไม่ดี คนนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเจอสังคมที่มันแย่ๆ เวลาผ่านสื่อโซเชียลอ่ะ เราจะพร่ำบ่นว่าทำไมจิตใจทำด้วยอะไรนะ อาจารย์ว่ามองว่าปัญหาสังคมหรือว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เอ่อ มันเป็นปลายเหตุแล้วค่ะ มันไม่ใช่ต้นเหตุ ต้นเหตุก็คือมาจากคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ที่เราได้ส่งเสริมกันตั้งแต่ในครอบครัวไหม หรือว่าถึงไม่ได้ส่งเสริมก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เรามีความพยายามที่จะทำให้จะลงให้มันมีความสุขอ่ะอ่า มันมีความสุข มันมีความสดใสอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ เช้านี้เช็คอารมณ์เลยค่ะว่าถ้าคุณอยากโชคดีมีเงินเข้านะคะ วันนี้เรากำลังรู้สึกดีอยู่ไหม กำลังรู้สึกดีอยู่หรือเปล่านะคะ มีความสุขไหม ตื่นขึ้นมาต้องจูนขึ้นค่ะ ขอบคุณนะเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะเงินเข้าเรียบร้อยแล้วแบบนี้เป็นต้นค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่หน่อยชัยกิจนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ฟ้ายังมืดอยู่เลยอาจารย์เปิ้ลมาแล้ว ทำอะไรอยู่คะ ตื่นนอนแล้วเตรียมของอยู่เหรอคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายอาจารย์เปิ้ลได้ผ่านคอมเมนต์นะคะ เคาะหัวใจให้การส่งสติ๊กเกอร์มานะคะ ทักทายได้นะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลจะขอเล่าสั้นๆ มาทักทายสั้นๆ กระชับสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยอาจารย์เปิ้ลเนี่ยจะไปที่วัดหัวสะพานนะคะ ก็ไปร่วมพิธีเนี่ยบรรพชานะคะ สามเณรก้องค่ะ เด็กชายพรหมพิยาวิเศษบุปผากุลเนาะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะ ก็จะส่งเขาขึ้นที่ศาลาด้วยนะคะ ไปนั่งรวมกับพระนะคะ ก็โมทนาบุญด้วยกันนะคะ กับพ่อเณรแม่เณรทุกคน อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิค่ะ ก็มีสามเณรร้อนค่อนข้างหลายวัดทีเดียวนะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่ลงขันทำบุญมาก็สามารถลงขันทำบุญมาได้นะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับคอนเทนต์ที่มีค่าของเรานะคะ ปลดล็อกชีวิตมั่งคั่งใน สาม วิธีนี้ เรามาปลดล็อกชีวิตร่ำรวยมั่งคั่งเงินเข้าด้วย สาม วิธีนี้ค่ะ วิธีที่หนึ่งคือหมั่นดูแลจิตใจด้านดีค่ะ วิธีที่สองคือโฟกัสชีวิตมั่งคั่ง วิธีที่สามคือสร้างความสุขทุกวันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะไล่เรียงเป็นข้อๆให้เรามองเห็นถึงความสำคัญของการดูแลจิตใจของเรานะคะ ข้อที่หนึ่งดูแลจิตใจด้านดีนะคะ อันว่าโลกใบนี้ ชีวิตที่เกิดมาไม่มีเรื่องไม่มีราวไม่มีทะเลาะเบาะแว้งไม่เจอคนเบียดเบียน หรือว่าเราไปเบียดเบียนคนอื่นโดยบังเอิญเนี่ยอาจจะ ไม่มีเลยที่จะไม่เกิดขึ้น อ่า มันจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราถ้าเรามัวพร่ำบ่นถึงชีวิตแบบนั้นเนี่ย แสดงว่าเรายังอยู่ในชีวิตแบบนั้นอยู่ แต่ถ้าเราหยุดพร่ำบ่นนะคะ ถ้าเราหยุดพร่ำบ่นเราโฟกัสเรื่องที่เราต้องการแทนเนี่ย อำนาจชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนค่ะ อรุณสวัสดิ์อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุค่ะนะคะ สวัสดีวันพระธรรมะสวัสดีนะคะ ทีนี้เอ่อเรื่องที่จะกระทบกระทั่งใจอ่ะ อาจารย์เปิ้ลมองว่ามันมีอยู่ตลอดอ่ะแต่ว่าเราอย่าสุดมาก อย่าหลุดมากนะคะ อย่าให้มัน อย่าให้มันสุดจนแบบว่าเราแบบทวงคืนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ให้เราระงับจิตระงับใจ ให้เราอยู่ในพลังด้านดีนะคะ ขนาดพระพุทธรูปนะคะ ตั้งอยู่ในโบสถ์นะคะ ก็ยังมีคนติว่าพูดไม่ได้ นับประสาอะไรกับเราที่ใช้ชีวิต อาจจะมีคนใส่ร้ายป้ายสีเรา อาจจะมีคนเข้าใจผิดเรื่องการพูดการจาของเรา อาจจะไม่ชอบหน้าเรา มันเป็นไปได้ อาจจะมีเรื่องไม่พออกพอใจกันมันก็เป็นไปได้ เรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆ ถ้าเราไปอินกับทุกคน อินกับทุกเรื่อง ใครว่าก็ไม่ได้ ใครติก็ไม่ได้ เกิดเรื่องราวก็ไม่ได้ โอ้พีคไปหมดเลย แย่ไปหมดเลยเงี้ย มันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันบีบรัดมากจนเกินไป แต่ว่าถ้าเรารู้ว่า เออ จริงๆโลกใบนี้มันก็แค่สมมุตินะ เราลองมาทดสอบศักยภาพของตัวเราดูว่า ถ้าเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงจิตใจเข้ามาด้านดีด้านบวกแล้วเนี่ยชีวิตเราจะดีขึ้นไหม อาจารย์เปิ้ลการันตีค่ะว่าชีวิตเราดีขึ้นแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งค่ะ การดูแลจิตใจด้านดีด้านบวกส่งผลต่อการเงินค่ะ ส่งผลให้วันนี้ดึงดูดการเงินเข้าตลอดเวลานะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะนะ เรื่องข้อหนึ่งไม่ต้องพูดยาก เพราะว่าพี่น้องครอบครัวสายสวรรค์ของอาจารย์เปิ้ลทุกคนที่อยู่ตรงนี้ทั้งฟังไลฟ์ย้อนหลังแล้วฟังไลฟ์เรียลไทม์เนี่ย คุณพยายามดูแลจิตใจให้อยู่ฝั่งดีถามว่าต้องพยายามไหมก็คือต้องพยายามจริงๆค่ะ ถ้ามีใครมาบอกคุณว่าเฮ้ยการคิดบวกเนี่ยมันเป็นการสร้างโลกใบใหม่ที่มันไม่ใช่โลกความจริงนะคะ ต้องคิดลบเท่านั้น คิดลบเนี่ยมันเป็นการช่วยชีวิตเอาตัวรอด คือจริงๆเราไม่ต้องมาถกกันเรื่องของเหตุผลหรอก ว่าจะคิดบวกหรือคิดลบดี หรือว่าการคิดบวกเนี่ยเป็นพวกแบบ โลกสวยนะคะการคิดลบเป็นโลกความเป็นจริงที่ยอมรับความจริงมันขึ้นอยู่กับเราเนี่ยอนุมานหรือว่านิยามศัพท์เฉพาะในคำนั้นแต่แท้จริงแล้วเราแทบไม่ต้องฝึกคิดลบเลยเพราะว่าเราคิดลบขึ้นได้เองโดยอัตโนมัติแต่สิ่งที่เราจะต้องฝึก ต้อง train ก็คือการคิดบวกต่างหาก อาจารย์เปิ้ลมองว่ามันเป็นเรื่องยากมากเลยนะที่เราจะเห็นความผิดพลาดเนี่ยนะเป็นพลังบวกนะคะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยมีความสามารถในการเห็นข้อดีในความล้มเหลวนะคะหรือว่าเห็นโอกาสในวิกฤตได้คนนั้นจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทำให้หาโอกาสทางการเงินทำให้ไม่คิดโทษตัวเองมากเกินไปทำให้ไม่หลงผิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยอย่าไปอินกับโลกใบนี้มากเกินไปอยู่กันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายจากกันแล้วค่ะสิ่งที่ต้องดูแลสำคัญยิ่งกว่าการเงินนะอาจารย์เปิ้ลมองว่าเป็นคุณค่าทางจิตใจของคนค่ะ เงินนะคะสิ่งของของภายนอกไม่สำคัญเท่าการบดขยี้หัวใจคนคนบางคนเนี่ยเห็นการบดขยี้หัวใจคนเนี่ยเป็นเรื่องหวานหอมเห็นเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเป็นเรื่องหวานหอมค่ะเห็นเรื่องการกระแทกแดกตำกระแนะกระแหนนะคะหรือว่าการทำร้ายจิตใจคนนึงเนี่ยเป็นเรื่องสนุกสนานเป็นเรื่องหวานหอมเป็นเรื่องที่แบบฉันต้องทำอะไรเงี้ยคนแบบนี้ก็มีแต่ว่าอาจารย์เปิ้ลก็เคยเป็นคนแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะแต่พออาจารย์เปิ้ลเนี่ยเจอวิบากกรรมเนี่ยนะคะไม่ทันไรเนี่ยอาจารย์มันก็ต้องเจอแบบโดนเอาคืนนะหรือว่ามีมีกรรมมาเตือนนะว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่ถูกทางนะแทนที่เราจะมานั่งคิดว่าเราชั่วคิดว่าเราเลวตลอดเวลาเนี่ยอาจารย์มันก็มองว่าอ่ะงั้นเรามาปรับปรุงตัวเองดีกว่าว่าเราจะสามารถทำให้ตัวเราเป็นคนที่ดีขึ้นไหมท่ามกลางบรรยากาศที่มันแย่นี่แหละค่ะการดูแลจิตใจถามว่าพวกเราทุกคนเนี่ย ไม่มีหรอกนะคะที่ไม่เคยทำผิดพลาดนะคะไม่เคยทำเรื่องไม่ถูกใจไม่เคยมีใครที่จะไม่ทำร้ายจิตใจเรามันมีโดยอัตโนมัติแต่ว่าถ้าเราไปอินมากเกินไปคนที่ทำร้ายจิตใจเราไม่ใช่พวกเขาไม่ใช่สถานการณ์นั้นแต่คือเป็นตัวเราต่างหากที่ไม่ได้รู้จักการที่จะ take balance ปล่อยวางให้จิตใจเรามันมีความสุขนั่นเองนะคะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะคะวันนี้วันพระธรรมะสวัสดีทุกวันของเราชาวสายสวรรค์ทุกวันคือวันพระนะคะวันนี้ก็จะได้เห็นบาตรเนี่ยแค่วันนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยน้องก้องจะต้องเอาไปฉันแล้วค่ะเดี๋ยวน้องก้องจะต้องถือบาตรตัวนี้ไปฉันนะคะตามนี้เพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะสิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลจิตใจสิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลจิตใจและร่างกายของเราเนี่ยให้เป็นทุนในการปฏิบัติธรรมให้เป็นทุนในการทำสิ่งดีๆนะคะต่อมาข้อที่สองค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการโฟกัสชีวิตมั่งคั่ง อาจารย์เปิ้ลบอกเลยนะว่าตั้งแต่อาจารย์เปิ้ลมาโฟกัสความมั่งคั่งอาจารย์เปิ้ลมาโฟกัสความก้าวหน้าของชีวิตอาจารย์เปิ้ลมาโฟกัสเรื่องของความสำเร็จเรื่องการไปยุ่งเรื่องคนอื่นนิสัยไม่ดีกับคนอื่นทำตัวไม่ดีกับคนอื่นเนี่ยคือหายไปเลยค่ะหายไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันสูญเปล่าเปล่าประโยชน์แล้วเหมือนคนโง่ที่หมดเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ทำให้เราเจริญก้าวหน้าเหมือนคนไม่มีปัญญาที่หมดเวลาไปกับสิ่งที่ทำให้เราไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเช่นคนที่นินทากันคนที่วุ่นวายแต่กับเรื่องชาวบ้านคนที่จับเจ้าจับจดอยู่กับความทุกข์ยากในอดีตคนที่ไม่พอใจทุกอย่างไปหมดเลยอันนี้บอกเลยว่าเวลาสูญเปล่าเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคุณบอกว่าฉันขอแค่คิดฉันแค่คิดฉันเครียดเครียดแต่จริงๆแล้วคุณกำลังโฟกัสสิ่งนั้นอยู่ แล้วทำให้สิ่งนั้นมันขยายตัวเชื่อไหมว่าแม้กระทั่งการปวดหัวของเราเนี่ย เราปวดหัวแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพูดว่าปวดหัวปวดหัวปวดหัวโอ๊ยปวดหัวจังเลยปวดหัวจังเลยเหมือนเราใช้ความสนใจทั้งหมดกับการปวดหัวทำให้การปวดหัวนั้นขยายตัวขึ้น เพราะเรายิ่งไปจี้พลังงานไปอยู่ตรงเนี้ยการปวดหัวก็จะยิ่งกระจาย แต่ว่าเวลาที่คุณเป็นไข้ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนให้คิดว่าเป็นช่วงเวลาปฏิบัติธรรมเอาละนะเราจะดูกายนี้ใจนี้แหละว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ของเราถ้ามันเป็นของเราเราก็ต้องสั่งให้มันหายจากการเป็นไข้หวัดได้สิถ้ามันเป็นของเราเราก็สั่งให้หายปวดท้องได้ถ้ามันเป็นของเราจริงๆเราก็สั่งให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บถ้ามันเป็นของเราจริงๆเราก็บอกให้เขาหายปวดหัวได้ทีนี้เอาใหม่ เราอย่าโฟกัสเรากระจายค่ะกระจายพลังหายใจเข้ารู้ค่ะ หายใจออกรู้ผ่อนคลายสบายๆไม่ต้องส่งความสนใจไปที่จุดที่เราไม่พอใจ ไม่ต้องส่งความสนใจไปในเรื่องที่เราไม่พอใจถึงแม้มีเรื่องไม่พอใจขึ้นมาเตือนให้เรากระจายพลังออกแล้วบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ผ่าน สิ่งนี้ที่มันสิ่งที่กระจายผ่อนคลายกระจายออกไปกระจายออกไปนะคะแล้วให้มองเป็นภาพรวมให้เห็นถึงความรู้สึกที่จิตใจเราดีขึ้นให้เห็นถึงความรู้สึกว่าร่างกายเราดีขึ้นให้เห็นถึงความรู้สึกว่าเรื่องราวที่เรากำลังเจอนั้นดีขึ้นเจริญขึ้นงอกงามขึ้นมีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาและนี่คือการพุ่งพลังโฟกัสไปที่ความมั่งคั่งเพราะฉะนั้นอาการปวดหัวก็จะหายไปบางทีเราดูหนังสักเรื่องหัวเราะกับบางอย่างนะคะดื่มน้ำปั่นสักแก้ว อาการพวกนั้นมันก็หายไปนะหรือว่ามันยังมีอยู่แต่ไม่ได้มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตเพราะคุณไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนั่นเอง เห็นไหมคะว่าแม้กระทั่งพลังแห่งการโฟกัสเนี่ยถ้าโฟกัสร่างกายจิตใจอ่ะยังช่วยบำบัดในเรื่องของสุขภาพร่างกายได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราย้ายพลังโฟกัสไปที่ไหน ต้องถามตัวเองว่าคุณมีเรื่องที่คุณไม่พอใจไหม ถ้าบังเอิญว่าคุณตื่นนอนขึ้นมาแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยมีเรื่องที่เรากำลังไม่พอใจเรื่องที่เรากำลังไม่พอใจมันเกิดขึ้นกับเรานะคะ ทำยังไงคะ ดีแล้วค่ะขอบคุณตัวเองที่มีสติขอบคุณตัวเองที่ฉลาดขอบคุณตัวเองที่รอบรู้แล้วบอกว่าอ๋อฉันกำลังไม่พอใจชีวิตเรื่องการเงิน ฉันกำลังเบื่อหน่ายเรื่องเพื่อนบ้านเขากำลังเบื่อหน่ายเรื่องการงานหรือว่าฉันกำลังเบื่อหน่ายเรื่องความรักเรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เราไม่พอใจ แล้วอะไรล่ะคะคือสิ่งที่เราพอใจคราวนี้คิดย้อนกลับแล้ว อ๋อฉันไม่พอใจเรื่องรักอ่ะงั้นขอบคุณความรักฉันมีคนรักที่ดีลูกเต้าเป็นเด็กดีชีวิตฉันมีแต่คนรักฉันฉันเป็นที่รักของทุกคนใครๆก็รักฉันเชื่อว่าเขารักเรา นะเชื่อว่าเรารักตัวเองมันก็เปลี่ยนความรู้สึกของเราไปเลยเพราะว่าอะไรคะเราย้ายไปโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นค่ะ เราไม่ไปโฟกัสในสิ่งที่เราไม่ต้องการค่ะเพราะฉะนั้นเรามีพลังโฟกัสเนี่ยคือการคิดการพูดการทำการจดจ่อการมีจิตตะนะคะการมีฉันทะในเรื่องนั้นๆเนี่ยที่จะจดจ่อว่าเงินเพิ่มขึ้นนะทุกคนเขียนค่ะเงินเพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วเงินเพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วฉันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ เพราะฉะนั้นพลังงานตรงเนี้ยการมีเงินมีทองของเราจึงเกิดจากการที่เราโฟกัสว่าเราเป็นยังไงนะเอาเอาให้ชัดกว่านั้นอีก ชัดกว่านั้นอีกว่าวันนี้ใครเปิดมาเจออาจารย์เปิ้ลนะคะ ให้ขอบคุณความโชคดีอ่าขอบคุณที่มีลมหายใจขอบคุณที่มีชีวิตขอบคุณที่วันนี้เป็นวันที่ดีขอบคุณที่วันนี้เงินเข้าทั้งวันเงินเข้าทุกสกุลนะคะเงินเข้าอย่างไม่มีเหตุผลเงินเข้าทุกทิศทางพอเรารู้สึกอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยหนึ่งแหละจิตใจเรามีความสุขสองเราย้ายโฟกัสไปในสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่เวลาที่เปล่าประโยชน์อีกต่อไปอาจารย์เปิ้ลมีเรื่องไม่ถูกใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินถามว่าอาจารย์เปิ้ลมีเรื่องที่ไม่พอใจใช่ไหมใช่ค่ะคุณอาจจะเห็นอาจารย์เปิ้ลแบบดูมีพลังดูมีความสดชื่นตื่นขึ้นมาก็สดชื่นเลยคุณคงคิดว่าอาจารย์เปิ้ลมีความสุขตลอดเวลาใช่ไหมไม่ค่ะอาจารย์เปิ้ลมีเรื่องทุกอย่างที่เหมือนคุณทุกเหมือนคุณเลยแต่ว่าเราสองคนมีวิธีการจัดการที่ไม่เหมือนกันเช่นอาจารย์เปิ้ลรู้ว่าตัวเองทุกข์แต่อาจารย์เปิ้ลไม่ยอมจมกับความทุกข์อาจารย์เปิ้ลรู้ว่าตัวเองมีเรื่องที่ไม่สมหวังแต่ก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะสมหวังแล้ววันนี้ต้องมีความสุขก่อนเขาเรียกว่าการจัดลำดับความสำคัญให้กับชีวิตทำให้เราเนี่ยโฟกัสอย่างทรงพลัง เพียงแค่คุณพูดว่าขอบคุณนะเงินเข้าเรียบร้อยแล้วแปลว่าวันนี้คุณตัดสินใจให้เงินเข้าแม้คุณไม่ได้ทำงานขอบคุณนะฉันเป็นที่รักของทุกคนแล้วแปลว่าคุณตัดสินใจให้โลกทั้งใบรักคุณโดยที่คุณไม่ได้สนใจไม่ต้องไปเช็คเขาเธอรักฉันไหมเธอรักฉันไหมเธอรู้สึกดีกับฉันหรือเปล่าไม่ต้องเช็คแค่เรารับรู้อยู่ภายในก็พอแล้วเราเป็นคนที่มีทรัพย์เหลือเฟือเราเป็นคนที่มีความรักเราเป็นคนที่มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาอันนี้เรียกว่าพลังโฟกัสความมั่งคั่งความเหลือเฟือที่ไม่ใช่ความขาดแคลนบางคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วไอ้ความความความไปโฟกัสที่ว่าฉันเป็นที่รักของทุกคนน่ะมันเกี่ยวอะไรกับความมั่งคั่งที่รักคะเมตตาเท่ากับรักรักเท่ากับเมตตาเมตตาเท่ากับเงินสดความรักเท่ากับเงินหมายความว่าเมื่อเราเนี่ยมีความอินว่าโลกใบนี้รักเราโลกก็ต้องจ่ายเรามาสิคะจ่ายในปริมาณที่เหมาะสมกับเราว่าเราคู่ควรได้เงินเราคู่ควรสำเร็จเราคู่ควรประสบความสำเร็จค่ะเพราะฉะนั้นนี้อย่าไปทำอะไรที่มันไม่ใช่อย่าไปหมดเวลาไปกับสิ่งที่มันไม่ใช่เนาะเชื่อไหมว่าคนไหนที่รู้จักอาจารย์เปิ้ลดีคุณจะรู้เลยว่าในหัวของอาจารย์เปิ้ลน่ะจะไม่มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับผู้คนนินทาว่าร้ายอะไรเงี้ยคือยากอะถ้าพูดก็พูดถึงก็กลัวบาปก็จะพูดถึงในเรื่องของมุมมองของการวิจัยนะคะอัตชีววิจัยการวิจัยตัวเองการวิจัยของถึงที่มาที่ไปของเหตุและผลอะไรจะไปแนวนั้นมากกว่านะเพราะว่าเรารู้ว่ามันสูญเสียเวลาไปกับคนมาทั้งชีวิตแล้วคุณถามตัวเองดูให้ดีสิคะว่าทั้งชีวิตของเราอะเราเหนื่อยไหมมันไม่ใช่เหนื่อยวันนี้นะมันเหนื่อยกับทั้งชีวิตที่เราหมดเวลาไปกับเรื่องอะไร เสียเวลาไปกับเรื่องอะไรมีความสุขไหมเอาแค่นั้นพอถ้าถามอาจารย์เปิ้ลสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตอาจารย์เปิ้ลสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคุณคือความสุขค่ะ มันจะมีมารมีพญามารอย่างเช่นวันพระวันโกนอย่างเงี้ยเวลาเราไปท่องเที่ยวหรือว่าเรากำลังจะได้โชคดีอ่ะมันจะมีตัวทดสอบ มาในที่นี้คือตัวทดสอบประมาณว่ามาทำให้คุณหงุดหงิด มาทำให้คุณอารมณ์เสียมาทำให้คุณไม่มีความสุขเช่นอาจารย์บอกว่าเนี่ยเรามาทริปท่องเที่ยวนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องมีความสุขมันก็จะมีโลกใบนี้จะยัดเยียดป้าคนหนึ่ง มายัดความทุกข์ให้อาจารย์เปิ้ลแล้วอาจารย์เปิ้ลแบบเหมือนต้องใช้กำลังหนักถึง สองสาม เท่าเพื่อที่จะยังมีความสุขอยู่ ถามว่าทำไมอ่ะโลกใบนี้เลวร้ายกับเราจังเลยวันนี้เราอยากมีความสุขทำไมส่งป้าคนนึงมายัดเยียดความทุกข์อะไรอย่างเงี้ย คือนั่นแหละค่ะคือ skill คือทักษะของการฝึกจิตเราว่าถ้ามันง่ายมันก็ไม่ใช่เราถูกป่ะเราคือใครเราคือเพชรแท้เราต้องท้าทายกับเรื่องยากๆอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไปเจอเรื่องง่ายมันง่ายไปหรือเปล่าจิตวิญญาณเราจะได้ขยับขึ้นเหรอเพราะฉะนั้นใจที่มีพลังนะคะการโฟกัสที่มีเป้าหมายเนี่ยมันจะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายที่คุณต้องการบอกเลยว่าอาจารย์เปิ้ลงมงายเลยงมงายกับสิ่งที่ตัวเองต้องการให้เกิดขึ้น งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเงินเข้าเรียบร้อยแล้วผ่านสบายเรียบร้อยแล้วเราพูดอย่างนี้ซ้ำๆมันจะไม่เหลือพื้นที่ให้กับความล้มเหลวไม่เหลือให้พื้นที่ให้ความลังเลสงสัยไม่มีเวลาไปยุ่งกับคนนะเอาจริงๆไม่มีเวลาไปยุ่งกับคนเลยเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะมีความสุขมากๆนะคะเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องขยะทางใจก็โยนมันทิ้งซะอย่าไปใส่ใจเลยค่ะมันหมดเวลามาเยอะแล้วถ้าถามโมเมนต์นี้ของอาจารย์เปิ้ลอาจารย์เปิ้ลต้องการเคลียร์งานวิจัยให้เสร็จแล้วอยากไปท่องเที่ยวอยากไปเที่ยวทะเลอยากไปเที่ยวภูเขาอยากไปเที่ยวน้ำตกอยากพักผ่อนค่ะกำลังบี้ทำงานให้ประสบความสำเร็จภายในปีนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากสนับสนุนอาจารย์เปิ้ลเนาะอาจารย์เปิ้ลยังไม่ได้วางเลขบัญชี ทุนการศึกษานี่นะนะคะอ่าโมทนาบุญนะคะขอบคุณกับทุกปัจจัยนะคะวันนี้วันพระธรรมะสวัสดีค่ะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาสู่พวกเราชาวสายสวรรค์ขยันเบิกทรัพย์นะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลวางเลขบัญชีสำหรับคนที่ต้องการสนับสนุนอาจารย์เปิ้ลให้อาจารย์เปิ้ลทำงานวิจัยสำเร็จนะคะแล้วก็ตีพิมพ์เผยแพร่บทความทางวิชาการเป็นธรรมทานด้วยนะคะหก สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า เก้าค่ะหก สาม สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า ปทิตตาวิเศษผาคุณนะคะแบงก์กรุงศรีอยุธยานะคะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะสวัสดีพี่ชิดสมัยค่ะสวัสดีคุณอ่าณัฐนันนะคะสวัสดีคุณสรุตาค่ะนะคะสวัสดีพี่ประนอมนะคะร่างกายเราแข็งแรงมีความสุขมากแล้วยอดเยี่ยมมากค่ะให้พูดถึงสิ่งที่ต้องการนะคะเออ มาเวลานี้อันนี้คือเพิ่งตื่นนอนใช่ไหมยังอยู่ในที่นอนอยู่หรือเปล่าสารภาพมา <laughs> อาจารย์เปิ้ลมาเวลานี้มีคนฟังปะนะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่อาจารย์เปิ้ลมาสายสายนะมาสัก สามสี่โมงเช้าน่ะมัวแต่ไปทำกับข้าววัดอยู่นะคะวันนี้มีภารกิจเนาะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจบไลฟ์เนี่ยอาจารย์เปิ้ลจะ ไปที่วัดหัวสะพานเพื่อให้พระบรรพชาเนี่ยบวชสามเณรก้องนะคะตัดริบบิ้นบวชสามเณรฤดูร้อนสามวัดวัดแรกคือวัดบึงแสนสุขนะคะวัดถัดมาคือวัด สุทธาจินดานะคะแล้วก็มีอีกหลายๆวัดเลยนะคะในโคราชเนี่ยจริงๆอาจารย์เปิ้ลเนี่ยอาจจะได้ไปร่วมพิธีงานบวชเนี่ยสามเณรฤดูร้อนเนี่ยเกินสามวัดนะคะมันใครจะลงทุนนะคะเพื่อที่จะให้ร่วมกันใส่ซองให้พระอุปัชฌาย์ในการบวชสามเณรนะคะหรือว่าเป็นเครื่องอัฐบริขารของสามเณรผักสดผลไม้ที่จะเลี้ยงสามเณรนะคะก็สามารถลงขันได้เลยนะคะที่บัญชีไทยพาณิชย์ค่ะ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ปทิตตาวิสุทธิภากุลนะคะก็ยังไม่เสร็จพิธีบวชสามเณรฤดูร้อนสามวัดนะคะแต่ว่าชุดเนี้ย ทั้งหมดตรงเนี้ยจะหายไปนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเณรต้องใช้แล้วค่ะเณรจะต้องฉันในบาตรแล้วนะคะแต่วันพรุ่งนี้จะเป็นการขึ้นโครงการนะคะสิบหกเมษายนนะคะผ้าป่าส่งกุฏิพระนะคะรวมถึงขนหินคลุกเข้าวัดนะคะอาจารย์เปิ้ลไปคุยบอกว่าเออโยมเนี่ยจะทำบุญขนทรายเข้าวัดนะสงกรานต์เนี้ยแต่ทางวัดเนี่ยก็ดำริมาว่าอยากได้หินคลุกที่ทำถนนเนี่ยเข้าไปสู่ตัวกุฏิพระสงฆ์ที่จะไปส่งนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลงขันร่วมบุญกันมานะคะในการทอดผ้าป่าส่งกุฏิพระนะคะมอบให้กับวัดนะคะซึ่งยังขาดทุนอยู่ประมาณ หกหมื่น บาทด้วยกันนะคะทีนี้เราก็นอกจาก หกหมื่น แล้วตัวเนี้ยอาจารย์มันก็ต้องบริหารจัดการนะคะขนหินคลุกด้วยค่ะเพื่อให้กุฏิเนี่ยแล้วเสร็จสมบูรณ์จริงๆคือกุฏิมันตั้งโดดๆขึ้นมามันไม่มีถนนมันไม่มีทางเข้าไปอะค่ะเราต้องใช้หินคลุกเนาะคันรถหนึ่งอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน นะคันรถหนึ่งคือรถแม่ลูกอะรถพ่วงอะนะคะ อาจจะต้องมาส่งก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์เพราะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยนะคะรถพวกหินรถทรายเนี่ยเขาจะหยุดกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นพิธีบวชสามเณรฤดูร้อนเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลอาจจะถ่ายภาพนิ่งหรือไม่ไลฟ์สดให้เราดูเดี๋ยวจบจากตรงนี้ไหนใครอยากดู อ่าใครอยากดูภาพบรรพชาสามเณรนะคะอ่าขอเสียงหน่อยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะโชคดีมากๆเลยค่ะใช่ไหมคะสวัสดีพี่นิสาค่ะ อาจารย์เพิ่งเด้งขึ้นมาเองค่ะคุณสรุดานะคะคุณสรุตาหรือสรุตาคือคุณต้องเข้ามาหาอาจารย์เปิ้ลอาจารย์เปิ้ลคิดถึงคุณนะคะ Facebook น่ะจำกัดการมองเห็นคุณจำได้ไหมสมัยก่อนเนี่ยไลฟ์อาจารย์เปิ้ลน่ะคนดูสูงสุดอยู่ที่โอ้โหเช้าหนึ่งเนาะพันสี่นะคะพันสี่ร้อยท่านต่อวันนะเสร็จแล้วเนี่ยพอจบไลฟ์เนี่ยคนดูคนดูตัวไลฟ์อาจารย์เปิ้ลย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณครึ่งล้านน่ะประมาณ สองแสน สามแสน นะคะทีนี้ตอนนี้นะคะถ้าเราคิดถึงกันเราไม่ต้องรอ Facebook เด้งขึ้นคุณแค่ search เข้ามาหาอาจารย์เปิ้ลคุณก็ได้เจอเลยค่ะใครเจออาจารย์เปิ้ลโชคดีมีเงินมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็มีความสุขนะคะอ่ะเข้ามาสู่ข้อสามเลยนะคะเป็นการทักทายสั้นๆเพื่อไม่ให้เราคิดถึงกันเพราะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะเดินทางไปที่วัดหัวสะพานเพื่อไปทำพิธีบรรพชาบวชสามเณรฤดูร้อนวัดแรกตัดริบบิ้นนะคะใครยังไม่ได้ทำบุญเชิญค่ะลงขันได้เลยนะคะ สามสี่ วันมานี้อาจารย์เปิ้ลไม่ได้โพสต์เลขบัญชีอะไรเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีกิจนะที่จะต้องไปรับพระสงฆ์นะคะขอบคุณน้องก้องมากครับนะคะอ่ามาเลยมาเลย <laughs> เมื่อกี้ตกลงกับน้องก้องว่าน้องก้องพอลูกแต่งชุดขาวเสร็จแล้วเนี่ยนะลูกช่วยเดินมาหาป้าแป๊บหนึ่งนะคะเอ่อแอดมินคะช่วยถอยกล้องไปนิดนึงค่ะถอยไปนิดนึงอ่าโอเคนะคะไหนยืนสิลูก อ่าบวชเรียบร้อยแล้วอ่ะน้องก้อง อ่า สัมภาษณ์หน่อยว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ไม่
ไม่ตื่นเต้น เอ่อให้พรหน่อย หนึ่งสองสาม ยะถาลูก
ยะถา วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพิติโยวิวันชันตุ
โยวิวัชชันตุสัพพะโร
โอวินาสกโตอ่ะ
ลืมละ
อ่ะโอเคไม่เป็นไร <laughs> อ่ะวันนี้นะคะน้องเนนมาให้พรนะคะก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะปล่อยภาพมานะอันนี้บาทของลูกหรือเปล่าลูกเนนอ่ะถือซิอุ้ยขึ้นมากเลยอ่ะสุดยอดนะคะดูดีสุดๆไปเลยนะคะอ่ะทุกคนคะสาธุสาธุสาธุนะคะกับสามเณรก้องด้วยนะคะเดี๋ยวอีกสักหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเขาก็จะแปลงร่างนะคะอีกชั่วโมงข้างหน้าเขาจะแปลงร่างกลายเป็นอ่าสามเณรเต็มตัวแล้วนะคะอ่ะลูกขอบคุณมากครับอ่ะลาพี่ๆด้วยครับอวยพรพี่ๆสักนิดนึงถือหน่อยถือหน่อยเดี๋ยวป้าป้าจะวางบาตรถือถือถือไม้ถือไม้
พี่พี่ถูกหวยพี่พี่ได้เงินก็โตพี่
ถือถือไม้หน่อยน้องก็โอ๊ยถือไม้หน่อย
เออ พี่พี่ถูกหวยพี่พี่ได้เงินก็โตพี่พี่ได้ขายของเลยเรื่อยๆเรื่อยๆที่มันเข้าลงเลยมีเงินกินแล้วใหญ่เลยพี่พี่เข้าลงทุนวันนี้พี่โชคดีเข้านะบ๊ายบาย
โอ้ได้กอดเวลานี้แหละนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งกอดไม่ได้แล้วนะพ่อเนนนะสาธุบุญค่ะอ่ะไปไปพักผ่อนก่อนนะคะลูก อ่ะโอเคนะคะก็มาสัมภาษณ์นะคะน้องก้องไม่ตื่นเต้นเลยเขาบอกเก่งจังน้องก้องสาธุสาธุอ่ะทุกคนเรียกสามเณรก้องได้เลยนะคะ อ่ะสามเณรก้องได้เลยนะคะโอ้โหเป็นไงคะเดี๋ยวเราจะไปบวชกันแล้วนะเอ่อเอ่อวัดวัดไหนนะคะวัดไหน วัดไหนอีกนะคะอีกวัดหนึ่งอะที่ว่า อ่าวัดป่าศรัทธารวมวัดป่าวัดป่าศรัทธารวมก็น่าสนใจนะเห็นว่ามีเณรเป็นเอ่อร้อยๆเลยนะคะอันนี้คือแยกออกมานะหนึ่งวัดแล้วนะคะจริงๆถ้ายังไงเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลมีโอกาสอาจารย์เปิ้ลจะบวชสามเณรฤดูร้อนสำหรับอ่าซัมเมอร์นี้ให้มากที่สุดนะคะเพื่อให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้อานิสงส์เนาะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลขออนุญาตแจ้งอานิสงส์นิดนึงเนาะอ่ะข้อสุดท้ายของเราก็คือสร้างความสุขทุกวันค่ะปลดล็อกชีวิตมั่งคั่งด้วยสามวิธีนี้วิธีที่หนึ่งนะคะดูแลจิตใจด้านดีสองโฟกัสชีวิตมั่งคั่งสามสร้างความสุขทุกวันใครทำตามสามวิธีนี้ชีวิตมั่งคั่งดึงดูดการเงินที่ดีนะคะทีนี้ อานิสงส์เนาะทำไมอาจารย์เปิ้ลมีไอเดียในการบวชสามเณรฤดูร้อนสามวัดนะคะเอ่อไอเดียของอาจารย์เปิ้ลก็คือว่าเอ่อ ไปฟังพระท่านหนึ่งนะคะได้พูดว่าใครเป็นบ้างว่าชีวิตเหมือนขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนะคะมีเงินเยอะแล้วเงินก็หายไปพอเงินหายไปเงินก็กลับมาเหมือนเราเนี่ยเหมือนหัวใจจะวายกับชีวิตตลอดเวลาเหมือนมีเรื่องท้าทายในชีวิตนะคะทีนี้เราก็เลยต้องตัดสินใจทำบุญกุศลใหญ่ถามว่าเพราะอะไรเนาะพระท่านนั้นก็ได้อธิบายว่าเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรแต่อดีตชาติเนี่ยที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาเนี่ยมาในรูปแบบที่ทำให้ชีวิตเรามีอุปสรรค แล้วอานิสงส์ใหญ่ที่จะทำให้เราเนี่ยคลี่คลายเงินเข้ามีชีวิตที่ดีก็คือการบวชพระใหม่บวชสามเณรฤดูร้อนนี่อาจารย์เปิ้ลก็บอกเฮ้ยดีอ่ะไอเดียนี้ดีจะทำให้พี่น้องทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยเนาะอ่าแล้วก็ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทำให้เราเนี่ยหากินขึ้นทำอะไรก็ได้เงินไม่ทำอะไรก็ได้เงินนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้อาจารย์เปิ้ลทำโครงการนี้ขึ้นอนุโมทนาบุญกับเศรษฐีใหญ่ใจบุญในทุนใจดีทุกท่านนะคะสาธุสาธุสาธุนับเป็นนิดต้นต้นไปอานิสงส์ผลบุญที่เราทำร่วมกันบวชสามเณรฤดูร้อนขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะมีเงินมีทองทำอะไรก็ได้เงินไม่ทำอะไรก็ได้เงินเจ้ากรรมนายเวรมารับบุญกุศลที่พวกเราทุกคนได้ทำในวันนี้ขอให้เจ้ากรรมนายเวรมีความสุขนะอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันให้อภัยกันและกันนะคะนับแต่นี้เป็นต้นไปชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสมหวังในความรักหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะมีศีลสมาธิสติถึงพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็เกินเวลามาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลน่ะจะถ่ายภาพให้ดูมีใครอยากดูไลฟ์สดไหมอ่าเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลอาจจะดูจังหวะความเหมาะสมก่อนอาจจะถ่ายให้ดูหรือไม่ก็เป็นภาพนิ่งนะคะวันนี้นัดพระอุปัชฌาย์ไว้หกโมงครึ่งสายแล้วค่ะเดี๋ยวไปก่อนนะสายเงินสายทองสาธุสาธุสาธุโมทนาบุญกับทุกปัจจัยนะคะวันนี้วันพระธรรมะสวัสดีศีลสมาธิสตินะคะระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาวินาทีของเราตอนนี้มีแต่ปฏิบัติธรรมเท่านั้นค่ะถึงจะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองนะคะบ๊ายบายรักค่ะส่งรักส่งกอดพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ